เหมียวอยากออกไปข้างนอกเหรอครับหืมเหมียวอยากออกไปข้างนอกเหรอครับหืมโอ้เมื่อวานเหมียวออกไปแล้ว เมื่อวานเหมียวออกไปแล้วเหมียวติดหิมะจำได้ไหมเหมียวเข้ามาไม่ได้ มาม่าต้องไปช่วยฮะ เดี๋ยวรอออกไปกับมาม่านะ ตอน กินข้าวเช้าเสร็จแล้วเนาะ โอเคไหมครับเหมียวโอเคไหมเดี๋ยว เหมียวกิน ขนมก่อนโอ้ยดูสิตาโตตาโต <laughs> นะครับรอก่อนเนาะ โอ้หมาม่าก็จะออกไปเดี๋ยวเราออกไปเล่นหิมะกันโอเคไหมคะ เดี๋ยวเราออกไปเล่นหิมะด้วยกันนะ นะไปปั้นโอ้ โอ้ <laughs> น่ารักน่าชังดูดูมีความเกาะ เกาะขอบหน้าต่างโอ้เบบี โอ้เชงเงเชงเง เดี๋ยวหมาม่าพาไปนะคะ เดี๋ยวหมาม่าพาไปนะ โอ้ โอเคเดี๋ยวหมาม่าเปิดประตูให้แม่แม่จะออกไปใช่ไหม มา แม่จะออกไปใช่ไหมคะ โอเค อืมอย่าไปไกลนะไปแค่ ในสวนหลังบ้านนะอย่าออกไปข้างนอกโอเค โอเค